สวัสดีครับและนี่คือรายการแข่งขันรอบสุดท้ายของ Future of Youth รายการที่จะเป็นหานักแสดง New Generation เพื่อเป็นดาวดวงใหม่ของวงการผมรู้สึกดีใจมากเลยครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกทท่านจะอิ่มเอมและมีความสุขไปกับผู้เข้าประกวดทั้ง4คู่นะครับคูกับไอ้พ่อศอศุตสา์โกหกพิติก พามันเข้ามาแข่งรายการมึงเทงง่ายอย่างนี้ไม่ได้ถ้ากูต้องโกหกอ่ะกูก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆดิเรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกพวกพี่ดูออกกันหมดนะครับระวังนะอย่าเฟกนะเอางี้เล่าเรื่องของเราแทนเรื่องของเราคือเลยวะคุณใช่ปะจอมาน่ะหนักวะโดนตัดทุนไม่มีตังใจค่าเธอมหนักพอปะถ้ามึงยังมีคน่เล่นโฟร์แฮนด์อ่ะกูก็จะพอได้คู่กับมึงได้นะ เนี่ย yeah. คือท่านที่ถูกต้องขเมื่อหร่ครับเจ้าหมาผู้มีความฝันผู้กูอยากจะเล่นในคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะแบบวันนี้มึงคิดว่ากูอยากมารายการขายจิ้นเลยพวกนี้มากเหรอวะถ้าไม่ใช่เพราะกูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกูผมว่านี่มันไม่ใช่การประกวดหาคููจิ้นแล้วแหละนี่มันศึกเทนไฟท์เทนชัดเลย จริงๆรายการนี้ต้องขอบคุณคู่หมูด้วยซ้ำนะไม่งั้นกระแสไม่ดีขนาดนี้หรอกเรื่องที่เราทำผู้หญิงท้องจริงไหมกูสั่งให้มึงใส่ถุงให้มึงทำไหมเนี่ยฮะมึงของกระดาษซับหน้านี่มันกระดาษเช็ดตูดกูเข้าใจนะว่ามึงอยากจะช่วยตะว,วันอะแต่ที่กูมาถามมึงอะคือกูอยากให้มึงทนทนตัวเองเว้ย <ij> ไม่แข็งแม่งละต่อใจมึงย <j> ังเสียงสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่าตอบคำถามด้วยคำถามทท้งนั้น มีแค่เธอคนเดียวแม้ไม่เอ่ยปากมองตาก็รู้ความหมายด้วยกันผมเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ทำในตัวเองไม่ได้ใครเขาได้ชอบผมจริงๆหรอครับไม่มีใครอยากจะเห็นเราเป็นตัวเองร้อเอร์เ็หรอกเขาอยากจะให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากจะเห็น